เด้อจังสี่นะครับเด้อผมก็ขอจบ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ขอจบการจกไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ได้ยินบ่ ได้ยินอยู่
สวัสดีครับ เพิ่งมาบอกว่า
โอ้ เขาได้ยินกันเบิดแล้วนั่น โอ้ยระวังเด้อเอ้ยไม่มาเด้นั่น โอ้
อุ้ยเออคือ
ไออิน
ฮะ
ผู้ใดเซอร์รี่อ่ะ จะไปจกอหยังเขาตอนใดจกตะหึงจกตอนใดเจ้าบอกมาบังดู
อ๋ออันที่ประกาศเมื่อกี้นี่บ่เฮ็ดเกษตรคือทางอันนี้คือทางเกษตรอำเภอน่ะให้อ้ายมาประกาศให้ชาวบ้านให้รู้จัก
เออ
ว่าตอนเนี้ยหอยเชอรี่มันหลายเต็มเข้าเต็มหน้า ให้ชาวบ้านเนี่ยโจกหอยเชอรี่ออกได้เลยนี่มันกัดเข้านะ
โอ้ตี โอ้ ก่อนเจ้าสิไปจกเซอร์รี่อ่ะ มันถือบอกจกข่อยก่อนบ่
โอ้ยอย่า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 
มึงมานี่ ไอ้บ้าเอาอีกแล้วเฮ้ยมึง
โอ้ บอกหอยเป็นเหตุแท้
ยายเป็นยังไงล่ะ โอ้